ดูเหมือนว่าณตอนนี้ครับ ชื่อของอังเกลโกเมส ดาวรุ่งชาวอังกฤษเชื้อสายโปรตุเกส อดีตเด็กปั้นของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันครับเจ้าตัวนั้นค้าแข่งอยู่กับลีลล์ในลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและรวมถึงในยุโรปจากการเปิดเผยของสื่อในแดนผู้ดีอย่างเดอะเทเลกราฟนั่นเองแหละครับ แม้ว่าณปัจจุบันครับอังเกลโกเมสเขาจะมีวัย ยี่สิบสี่ ปีเข้าไปแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าเขานั้นได้ก้าวข้ามผ่านการเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเป็นนักเตะซีเนียร์แบบเต็มตัว ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ตัวเขาได้หนีมาพร้อมๆกับอายุ ก็คือฝีเท้าอันยอดเยี่ยม และถ้าหากถามว่ามันดีแค่ไหน มันก็ดีจนถึงขั้นที่เขาถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในยุคของลีคาสลีในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาไปแล้วครับ นั่นจึงหมายความว่าเขาได้เป็นหนึ่งในอนาคตของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษในระยะยาวอย่างแน่นอน ซึ่งอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ครับ เขาสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทีมชาติอังกฤษ ในระหว่างการลงสนาม สอง เกมในศึกเนชั่นลีกในเกมที่พบกับไอร์แลนด์เหนือและฟินแลนด์ รวมถึงผลงานในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากับลีลล์โกเมสก็มีพัฒนาการอันยอดเยี่ยมกับต้นสังกัด นั่นจึงทำให้ตัวเขาครับเป็นที่สนใจของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในระดับแชมเปี้ยนส์ลีกที่เริ่มจะเบนเป้ามามองตัวเขาหลายทีมแล้วล่ะครับ ซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจของหลายทีมทั่วทั้งยุโรป ก็คือฐานะของโกเมส เขานั้นได้เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับลีลล์ซึ่งนั่นจะสามารถทำให้เขามีอิสระในการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไป หากว่าเจ้าตัวไม่ตัดสินใจขยายสัญญาอยู่กับทีมต่อ ซึ่งแน่นอนครับว่าข่าวที่ตามมาก็คือลีลล์ยอดทีมจากเมืองน้ำหอม ได้ตกเป็นข่าวว่านักเตะของพวกเขาได้รับการทาบทามจากหลายทีมทั่วทั้งยุโรปณเวลานี้ และก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ทัพตราหมาอย่างลีลล์ก็อยากจะขายอังเกลโกเมสออกไปจากทีม เพื่อที่จะต้องการนำเงินเข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว ดีกว่าพวกเขาจะต้องเสียนักเตะออกไปจากทีมแบบฟรีๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้านั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ